ไปที่เรื่องของกระสุนปริศนานี่แหละค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ นักศึกษาช่างไฟฟ้าในจังหวัดอยุธยา ขี่รถจักรยานยนต์มากัน2คนจะไปเรียนค่ะ ปรากฏว่าอยู่ดีๆ คนขับบ่นว่าเจ็บหน้าอก มารู้ตัวอีกทีนะคะ เป็นกระสุนเจาะเข้าไปที่อกด้านขวาแล้ว ตอนนี้นะคะ เพื่อนก็เลยต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยค่ะ
ค่ะเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดขึ้นช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชมตำรวจสภ.พระนครศรีอยุธยา รับแจ้งบอกว่ามีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บตอนที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ทราบชื่อคนที่ถูกยิงก็คือนายอานนท์สงวนนามสกุลอายุ 18 ปี เป็นนักศึกษาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่พระนครศรีอยุธยา มีบาดแผลคล้ายกับถูกยิงที่หน้าอกขวา1นัด
ค่ะ
คาดว่าน่าจะเป็นกระสุนปืนขนาด.22 ซึ่งแพทย์นำตัวนายอานนท์คนนี้เข้าห้องฉุกเฉินทำการช่วยเหลือค่ะ ล่าสุดบอกว่าอาการปลอดภัยแล้ว พอไปถามเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ด้วยกันค่ะก็ทราบมาว่าทั้งคู่ขี่มอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีน้ำเงิน จากบ้านที่อำเภอบางไทรคือจะไปที่วิทยาลัยที่น้องเขาเรียนอยู่
ค่ะ
ขับมาตามถนนอู่ทอง ผ่านหน้าวิทยาลัยเทคนิคพระนครศรีอยุธยา พอมาถึงบริเวณหน้าพระราชวังจันเกษมค่ะนายอานนท์ซึ่งเป็นคนขับอยู่ดีๆก็บ่นว่าเจ็บที่หน้าอกข้างซ้าย แล้วก็ใช้มือกุมหน้าอกเอาไว้ ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไร แล้วน้องเขาก็เลยหยุดรถนะคะ แล้วก็เอาไปจอดที่ท่าเรือข้ามฟาก หน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก็คือเตรียมจะข้ามต่อไปที่วิทยาลัย
นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะ พอจอดรถปุ๊บนะคะ ฝั่งของคนขับก็คือน้องอานนท์ก็เลยเปิดเสื้อตัวเองดูค่ะ ปรากฏว่าพบว่ามีรอยคล้ายกระสุนนะคะ ก็เลยขอให้เพื่อนพาไปส่งที่สถานีอนามัยที่อยู่ใกล้ที่สุด ก่อนที่สุดท้ายจะถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลนะคะ ตอนนี้ตำรวจค่ะก็นำเพื่อนของน้องอานนท์ไปสอบสวน และก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเส้นทางที่รถจักรยานยนต์ขับผ่านมานะคะ เบื้องต้นนี้ยังไม่ทราบค่ะว่าเกิดขึ้นเพราะอะไรใครเป็นคนยิงและก็ยิงมาจากจุดไหนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราตามติดกันนี่เป็นเรื่องของกระสุนปริศนาที่เกิดขึ้นที่จังหวัดอยุธยาเมื่อเช้านี้เองค่ะ